จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดตามแนวชายแดน ปัญหาหลักของจังหวัดแนวชายแดนคือ ปัญหายาเสพติดที่มักพบเป็นแหล่งลำเลียง และพักยาเสพติดทำให้เยาวชนได้ตกเป็นเหยื่อ พบมีการมั่วสุมตามร้านเกมและแหล่งชุมชนต่างๆ
ถ้ายาเสพติดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งที่จะกระจายยาเสพติดในส่วนหนึ่งเข้าสู่สังคม เข้าสู่เยาวชนนะครับผมโดยเป็นเด็กกลุ่มเสี่ยง สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหา เราก็อาศัยกำลังของฝ่ายปกครอง ก็คือปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ผู้ใหญ่บ้านกำนันแสวงหาเป้าหมาย โดยอาศัยอำนาจหน้าที่ของตนที่มีอยู่ แล้วก็อาศัยความร่วมมือของการศึกษานอกโรงเรียนก็คือกศนนะฮะดำเนินการเป็นผู้ประสานโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ตกลงร่วมระหว่างปปสนะครับร่วมกับกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินโครงการลดกลุ่มเสี่ยงนอกสถานศึกษานะครับ